ตอนที่ 5 สำรวจเมืองออเรนจ์ในที่สุดก็มาถึงเกาะใหม่สักทีนิโคลัสพูดออกมาด้วยความตื่นเต้น ฉันจะออกไปเดินสำรวจเมืองใหม่แล้วก็ลองหาอะไรอร่อยๆกินด้วยนิโคลัสคิดแล้วน้ำลายไหลเอ๋เดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปว่าเราไม่มีเงินติดตัวเลยนี่หว่านิโคลัสได้นั่งลงแล้วกุมขมับตัวเองโอ้ยเอายังไงดีเนี่ยไม่มีเงินติดตัวสักเบรีเลยใช่เราก็ขอพวกเจฟไงน่าจะได้อยู่สักหมื่นสองหมื่นเบรีอยู่พอนิโคลัสคิดได้แล้วก็หันหลังกลับในทันที หลังจากนั้นนิโคลัสก็เดินกลับมาพร้อมกับเงินอีกประมาณ100,000เบรีตอนนี้ฉันก็มีเงินแล้วจะหาอะไรอร่อยอร่อยกินดีนะเพราะนิโคลัสเป็นคนที่ชอบกินอะไรอร่อยอร่อยตั้งแต่ชาติก่อนแล้ว แล้วพวกร้านค้าร้านอาหารมันอยู่ทางไหนวะไม่เคยมาเมืองนี้ซะด้วยสินิโคลัสพูดออกมาด้วยความสงสัยเดี๋ยวไปถามคนแถวนี้เอาก็ได้เขาน่าจะรู้ที่ทางอยู่ หลังจากนั้น 5 นาทีเมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเลี้ยวซ้ายทางนี้แล้วตรงไปอีก 200 เมตรจะเจอร้านอาหารอร่อยๆที่ติด1 ใน 3ของเมืองนี้เลยใช่หรือเปล่านะอีกนิดเดียวมันก็จะใกล้ถึงร้านอาหารนั้นแล้วพอคิดถึงอาหารที่มันอร่อยๆก็รู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาเลยแฮะ นิโคลัสได้เดินเลี้ยวซ้ายแล้วก็เดินตรงต่อไปอีก 200 เมตรตามคำแนะนำของคนที่นิโคลัสไปถามทางมาที่นี่สินะที่เป็นร้านอาหารติด1 ใน 3ของเมืองนี้ร้านภายนอกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยแฮะแต่ช่างเถอะเราจะตัดสินจากภายนอกไม่ได้เราต้องตัดสินที่อาหารรสชาติมันจะอร่อยแค่ไหน นิโคลัสพูดจบก็เดินเข้าไปในร้านทันทีกริ๊งกริ๊งเสียงกระดิ่งหน้าร้านดังขึ้นยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้าครับพี่สาวนิโคลัสได้พูดขึ้นมา พนักงานต้อนรับหยุดชะงักในทันทีเด็กหลงทางมางั้นหรอพนักงานต้อนรับพูดออกมาด้วยความสงสัย ไม่ใช่ครับผมว่าจะมาลองกินอาหารร้านนี้ดูมีคนแนะนำมาว่าร้านนี้อร่อยไม่ใช่เด็กหลงจริงๆหรอจ๊ะ ผมไม่ใช่ครับผมมากินอาหารจริงๆแล้วพ่อแม่เธอล่ะจ๊ะวันนี้พ่อแม่ผมไม่ได้มาด้วยครับนิโคลัสคิดในใจถ้าบอกว่าไม่มีพ่อแม่ก็คงจะเกิดปัญหาแน่ๆอ้อเป็นอย่างนั้นเองหรอจ๊ะใช่ครับพี่สาวงั้นก็เชิญหนูเข้ามานั่งในร้านก่อนเลยนะจ๊ะแล้วก็หนูเลือกโต๊ะได้ตามสบายเลยนะหนูอยากนั่งโต๊ะไหนละผมขอเป็นโต๊ะริมหน้าต่างตัวนั้นนะครับพี่สาวตรงที่ไม่ค่อยมีคน โอเคได้จ้ะจะเอาโต๊ะตัวนั้นใช่ไหมใช่ครับพี่สาวพี่สาวช่วยแนะนำอาหารที่อร่อยที่สุดในร้านนี้ได้ไหมครับ ได้จะเดี๋ยวพี่สาวจะช่วยแนะนำให้นะจ๊ะร้านของพวกเราเนี่ยจะเน้นไปทางเกี่ยวกับจำพวกเนื้อพี่สาวขอแนะนำสเต็กเนื้อวัวราคาจานละ75เบรีแล้วก็ยังมีสเต็กเนื้อหมูจานละ60เบรี นิโคลัสที่ได้ยินอย่างนั้นก็ได้คิดในใจทันทีหรือว่าพี่สาวคิดว่าฉันไม่มีเงินจ่ายค่าอาหารหรือยังไงกัน พี่สาวครับมีอะไรที่มันราคาแพงกว่านี้ไหมครับผมพอมีเงินจ่ายแน่นอนครับพี่สาว ไม่มีมันก็มีหรอกจ้ะแต่หนูจะจ่ายไหวจริงๆเหรอจ้ะ ไม่ต้องห่วงครับพี่สาวผมจ่ายไหวอยู่แล้วครับพี่สาวผมพอมีเงินอยู่ครับพี่สาว ถ้างั้นก็ทางร้านเรามีเนื้อสเต็กวัวที่นี่ราคา110เบรีและยังมีสเต็กหมูราคา100เบรีแล้วก็สเต็กปลาราคา60เบรีโหทำไมสเต็กปลาถูกจังครับพี่สาว อ้อก็ทางร้านเราได้เนื้อปลามาเป็นจำนวนมากทุกวันยังไงล่ะจ๊ะ จากคนแต่งไอ้นิโคลัสมันโง่จริงๆก็มันก็ติดทะเลแล้วยังกล้าถามว่าทำไมเนื้อปลามันถูกจังไอ้นิโคลัสมันโคตรโง่จริงๆใครเป็นคนแต่งมันขึ้นมาว่าอ้อตัวเองนี่หว่าช่วงนี้คนแต่งเหงาๆขอโทษทีครับแหะ นิโคลัสคิดในใจอีกครั้งหรือว่าพี่สาวคนนี้ก็ยังคิดว่าฉันไม่ค่อยมีเงินอยู่ดี งั้นก็นี่พี่สาวครับในกระเป๋านี้มีเงินอยู่ 3,000 เบรีนิโคลัสได้วางกระเป๋าเงินลงกับโต๊ะพี่สาวช่วยหาอะไรแพงๆในร้านนี้มาให้ผมกินหน่อยได้ไหมครับ ฮะอะไรนะในกระเป๋านั้นมีเงินอยู่ 3,000 เบรีเลยหรอผู้หญิงคนนั้นทำหน้าตกใจเป็นอย่างมากใช่แล้วครับพี่สาวในกระเป๋าใบนั้นมีเงินอยู่ 3,000 เบรีจริงๆครับ คราวนี้พี่สาวช่วยเอาอาหารที่มันดีที่สุดในร้านนี้มาให้ผมลองชิมหน่อยได้ไหมครับ ได้จ้าเดี๋ยวพี่สาวเอามาให้นะพนักงานต้อนรับได้คิดในใจต้องเป็นลูกคนใหญ่คนโตแน่นอนขนาดเงิน 3,000 เบรีก็ยังเอาออกมาใช้ได้โดยไม่รู้สึกอะไรเลยแปลว่าเราต้องปฏิบัติตัวกับเด็กคนนี้ให้มันดีๆหน่อยสินะ หลังจากนั้นไม่ถึง5นาทีก็มีอาหารเต็มโต๊ะของนิโคลัสนี่ค่ะคุณหนูอาหารที่คุณหนูต้องการพนักงานต้อนรับสาวได้พูดกับนิโคลัส โหมีแต่อาหารที่น่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยแฮะแต่ไม่รู้ว่ารสชาติมันจะอร่อยหรือเปล่างั้นก็ขอลองเนื้อวัวก่อนเลยก็แล้วกัน นิโคลัสได้ทำการตัดแบ่งเนื้อสเต็กให้พอดีคำแล้วค่อยๆเอาเข้าปากและเคี้ยวอย่างช้าๆเคี้ยวแค่ 2-3 ครั้งก็กลืนได้เลยเหรอเนี่ยเหมือนมันจะละลายในปากเลย โอ้ยคนแต่งไม่อยากเขียนต่อแล้วหิวข้าวโว้ยพอแล้วคนแต่งจะไม่เอาเรื่องอาหารอีกแล้วทรมานตัวเองชัดๆพอผมต้องคิดไปด้วยแต่งไปด้วยแล้วผมน้ำลายไหล ขอตัดจบแบบนิโคลัสออกจากร้านไปเลยก็แล้วกัน หลังจากนั้นนิโคลัสก็ได้เดินออกจากร้านนั้นมาร้านเมื่อกี้ก็อร่อยเหมือนกันแต่ก็ยังรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยแต่ไม่เป็นไรหรอกถึงยังไงมันก็อร่อยอยู่มันก็ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นหรอกนะ ตอนนี้ข้าวก็กินอิ่มแล้วแล้วเราควรไปทำอะไรต่อดีนะไปเดินสำรวจรอบๆเมืองหรออันนี้เป็นความคิดที่ไม่เลวเลยแฮะถือว่าเป็นการเดินย่อยอาหารไปด้วยงั้นเราจะเดินไปทางไหนก่อนดีล่ะ ขวาร้ายซ้ายดีงั้นไปทางขวาก่อนดีกว่าเผื่อมีเรื่องน่าสนุกเกิดขึ้นนิโคลัสคิดได้อย่างนั้นแล้วก็มุ่งหน้าเดินออกไปทางขวาในทันที3 ชั่วโมงต่อมาเฮ้อไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลยนะเมืองนี้รู้สึกน่าเบื่อจังฟ้าก็เริ่มจะมืดแล้วด้วยต้องไปหาโรงแรมอยู่ก่อนสินะ ไม่งั้นคงไม่มีที่ซุกหัวนอนแน่ๆคืนนี้ถ้าฉันจำไม่ผิดโรงแรมที่ฉันเดินผ่านมาน่าจะอยู่ทางซ้ายละมั้งนิโคลัสที่คิดได้อย่างนั้นแล้ว ก็เดินมุ่งหน้าไปทางซ้ายในทันทีเดินไปได้ประมาณ300 เมตรต้องหยุดชะงักและหันไปมองรอบๆแล้วเราต้องไปทางไหนต่อละเนี่ยเพราะทางข้างหน้ามันเป็นสี่แยกถ้าฉันจำไม่ผิดมันต้องไปทางซ้ายอีกรอบหรือเปล่าวะหรือไปทางขวาวะ เดี๋ยวทำไมเราไม่ถามคนอื่นว่าโธ่เอ้ยกว่าจะคิดได้เรานี่มันโง่จริงๆแค่ถามทางคนอื่นมันก็จบแล้วนี่ไม่ต้องมาคิดเองให้มันปวดหัวด้วย หลังจากนั้น10 นาทีนี่สินะคือโรงแรมที่ฉันต้องมาพักในคืนนี้ดูจากภายนอกก็ไม่เลวก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งเลยนะแล้วข้างในจะเป็นยังไงนะ พอนิโคลัสพูดจบก็เดินเข้าไปในโรงแรมทันทีข้างในดูธรรมดามากเลยแฮะแต่ช่างมันเถอะนอนบนต้นไม้นอนบนพื้นดินเราก็เคยนอนมาแล้วโรงแรมนี้น่าจะดีกว่าที่นั่นหลายเท่า นิโคลัสได้เดินเข้าไปที่หน้าเคาน์เตอร์พี่ชายครับมีห้องว่างเหลืออยู่หรือเปล่าครับทางเราเหลือห้องว่างอยู่2ห้องครับพอพนักงานพูดจบก็เงยหน้าขึ้นมาอ้าวแค่เด็กหรอเนี่ยไอ้หนูกลับบ้านไปซะไปหาพ่อแม่ของนายซะอย่ามากวนที่นี่ เฮ้อผมมาเช่าห้องอยู่จริงๆนะครับสักคืนนิโคลัสได้พูดออกมานี่ไอ้หนูจะมาเช่าห้องอยู่มีเงินหรือเปล่าผมมีเงินอยู่แล้วพี่ชายไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะไหนลองโชว์เงินมาซิว่ามีกี่เบรีนิโคลัสเลยเอาเงินออกมาโชว์เป็นจำนวน 1,000 เบรี แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วละมั้งพี่ชายนิโคลัสพูดพร้อมกับโยนเงินไปที่เคาน์เตอร์อย่างไม่พอใจขอกุญแจห้องด้วยนะครับพี่ชายพนักงานต้อนรับตกใจไปพักหนึ่งห้องที่16ครับแล้วนี่กุญแจห้องครับคุณลูกค้า เพื่อฉันไม่ชอบร่างที่เป็นเด็กแบบนี้เลยอยากรีบโตจริงๆเลยโว้ยมันมีปัญหาเสียจริงกับร่างที่เป็นเด็กแบบนี้นิโคลัสพูดพร้อมกับถอนหายใจออกมา แต่ช่างมันเถอะวันนี้รีบไปนอนดีกว่า นิโคลัสเลยได้เดินตามมาหาห้องที่เป็นของตัวเอง ห้องที่ 16 สินะน่าจะอยู่ชั้นแรกคงจะหาไม่ยากหรอกมั้งไม่อยู่ริมนู้นก็ริมนี้แน่นอนหลังจากนั้น1 นาที นี่สินะที่เป็นห้องพักของเรานิโคลัสได้ยืนอยู่หน้าห้องหมายเลข16นิโคลัสลองใช้กุญแจที่พนักงานต้อนรับมอบให้เขามาลองเปิดดูแกรกเปิดได้จริงๆด้วยแฮะน่าจะเป็นห้องนี้แหละ นิโคลัสเลยเข้าไปในทันทีโอเป็นห้องที่กว้างในระดับหนึ่งเลยนะเนี่ยเป็นห้องที่มีความยาวความกว้างประมาณ15 คูณ 15 เมตรที่นอนก็ดูสะอาดใช้ได้ งั้นวันนี้ก็นอนเลยดีกว่ามันไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เช้าในวันต่อมาแสงแดดได้ส่องเข้ามาในห้องของนิโคลัสทำให้นิโคลัสค่อยๆลืมตาตื่นขึ้นลืมเช้าแล้วหรอเนี่ยนิโคลัสลุกขึ้นมาด้วยอาการงัวเงียวันนี้รู้สึกนอนหลับสบายชะมัดเลยเตียงก็นุ่มๆเฮ้อทำไมเตียงบนเรือมันไม่นุ่มแบบนี้บ้างนะถ้าฉันมีเรือเป็นของตัวเองเมื่อไหร่ฉันจะต้องสั่งเตียงนุ่มๆมาก่อนเลยอันดับแรกจะได้นอนแบบสบายๆเฮ้ออย่าเพิ่งคิดไปไกลดีกว่าเรา ไปอาบน้ำแล้วออกจากที่นี่ดีกว่า หลังจากนั้นครึ่งชั่วโมงขอบคุณลูกค้าที่มาใช้บริการนะครับ แล้วฉันจะไปที่ไหนอย่างไรต่อลันนี่ เมืองนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจเลย ฉันอยากลองไปดูโรกทาวเมืองแห่งการเริ่มต้นและจุดจบจัง แล้วฉันควรจะไปยังไงและฉันจะติดเรือใครไปได้บ้าง หรือว่าฉันควรจะนั่งเรือพ่อค้าไปดีนะ แล้วพ่อค้าพวกนั้นมันจะให้ฉันไปด้วยไหมละนี่แหละคือปัญหา แต่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอก ถ้าโชว์ความแข็งแกร่งหรือจ่ายเงินพวกนั้นก็น่าจะให้ขึ้นเรือไปด้วย แต่ปัญหาจริงๆ คือจะมีเรือลำไหนไหมที่จะไปโรกทาวนั่นแหละมันคือปัญหาของจริง แปลว่าวันนี้ฉันต้องไปหาเรือสินค้าที่จะไปโรกทาวให้ได้ก่อนสินะ ตอนนี้ฉันคงต้องไปที่ท่าเรือก่อนสินะ ว่ามันจะมีเรือที่ออกเดินทางในเร็วๆนี้หรือเปล่าคือเดี๋ยวหรือจะเอาอีกแผนหนึ่งดี แต่วิธีนี้ต้องออกแรงนิดหน่อยมันก็คือไปจัดการพวกโจรสลัดแล้วให้มันไปส่งที่โรกทาว ถ้าไปกับเรือสินค้าอาจจะได้ลงหลายเกาะแต่ถ้าจัดการพวกโจรสลัดสามารถตรงไปโรกทาวได้เลยไปกับเรือสินค้าก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ไปกับเรือโจรสลัดก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียเหมือนกัน เราจะไปยังไงดีเนอ โอเค ตัดสินใจได้แล้วฉันจะไปกับเรือโจรสลัด ถ้าฉันจัดการพวกโจรสลัดเราก็คงได้แต้มกลับมาด้วยสินะน่าสนใจจริงใจจริงเพราะตอนนี้แต้มของเราก็เหลือน้อยแล้ว พอจบแค่นี้แหละ คนแต่งขี้เกียจและปวดแขนด้วยแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามที่ใกล้จะ200 Subscribe ด้วยนะครับ